เกษตรกรส่วนมากเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่กลัวโควิด อย่างเดียวที่เขากลัวคือกลัวภัยแล้งและน้ำท่วม มันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือ access to smartphone นะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน technology ที่น่าจะ transform rural economy ได้ค่อนข้างเยอะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอิญอุกฤษ Unahalekhaka นะครับ เป็น co-founder และ CEO ของบริษัท startup ชื่อว่า ricult นะครับ technology ของเราเนี่ยเป็น technology ที่เอา application เอา AI เอา Machine Learning ที่ค่อนข้าง advanced เนี่ยมาช่วยประชากรที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติก็คือเกษตรกรนะครับตามสถิติของแบงก์ชาติแล้วเนี่ย 40%ของประชากรไทยนะครับอยู่ในแวดวงการเกษตร หรือเกือบ 20 ล้านคน ครัวเรือนเกษตรกรเนี่ยรายได้ครัวเรือนอยู่ที่เดือนละประมาณ 5,000 บาทนะครับซึ่งน้อยกว่าแรงงานขั้นต่ำที่ได้ประมาณเดือนละ 15,000 บาท ถ้าเกิดเราต้องเลี้ยงครอบครัว มีลูกมีภรรยาลูก 2-3 คน ด้วยเงินเดือนเดือนละ 5,000 บาทเนี่ยแล้วเราจะอยู่ยังไง เป็นอะไรที่เหลื่อมล้ำเยอะมากๆนะครับนั่นคือสาเหตุที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เกิด inequality มากที่สุดในโลก คำถามกลับก็เลยกลับมาว่าแล้วเราจะเอา technology เอา innovation เราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเราจะกลับมาช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน inspiration ที่ทางพี่เนี่ยได้ก่อตั้งบริษัท ricult เข้ามา แล้วก็อยากจะเอา technology อยากจะเอา innovation มาช่วยลด inequality gap ตรงนี้ลง แล้วก็มาช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรไทยนะครับ การที่เราจะสร้าง innovation หรือสร้างอะไรมาช่วย target group ได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการเข้าใจปัญหาก่อนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาของเกษตรกรคืออะไร โดยเฉพาะน้องๆที่อาจจะอยู่อังกฤษ อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับคนต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดเราขับออกนอกกรุงเทพไปแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสภาพเรื่องรายได้เรื่อง demographic เรื่องสภาพความเป็นอยู่เนี่ยแตกต่างกับคนเมืองค่อนข้างเยอะมากนะฮะก็คือหลักๆในเกษตรกรไทยจนเพราะอะไร ข้อ 1 คือ productivity ของเกษตรกรไทยเนี่ยน้อยมาก เราจะชอบได้ยินข่าวตั้งแต่เราเด็กๆมาเนี่ยว่าประเทศไทยเป็นครัวของโลก ส่งออกข้าวเป็น top ของโลกเลย แต่ถ้าเกิดเราไปดูในแง่ของสถิติ หรือดูในแง่ของประชากรเกษตรรายบุคคลเนี่ยเราจะค้นพบว่า productivity per farmers เนี่ย น้อยมาก น้อยกว่าเกษตรกรในอังกฤษ ในอเมริกา ในยุโรปเกือบ 3 เท่านะครับ เพราะว่าเกษตรกรไทยไม่มี access to technology ไม่ได้ใช้ innovation นะฮะ ข้อ 2 คือการเข้าถึงสถาบันการเงิน หรือการเข้าถึงเงินกู้นะครับ สิ่งที่ธนาคารต้องการจะดูเพื่อจะให้เรากู้เงินเนี่ยคืออะไร ข้อ 1 คือเขาต้องการดูว่ารายได้เราเท่าไหร่ ข้อ 2 ก็คือเขาอยากจะดูว่าเราเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ที่จะเอาเงินมาคืนหรือเปล่า ยกตัวอย่างสมมติถ้าเกิดเราเป็นบริษัทก่อสร้างหรือบริษัทอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราอยากจะกู้เงินจากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยธนาคารจะอยู่ที่ปีละประมาณ 6% ถึง 10% ต่อปีนะครับคร่าวๆ เกษตรกรเนี่ยก็ต้องการเงินกู้เหมือนกัน เพื่อจะเอาเงินตัวเนี้ยไปซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อปัจจัยการผลิตมาลงทุนในการเพาะปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมัน แต่เขาไม่มีสลิปเงินเดือน เขาไม่มีประวัติการเข้าถึงสถาบันการเงิน อันนี้ก็เลยเป็น gap in the market ที่เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถเดินเข้าไปกู้จากธนาคารใหญ่ๆ พวกนั้นน่ะมองว่าเกษตรกรไทย risky เกินไป เพราะเขาไม่มี data ในการ analyze risk สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เกษตรกรก็ต้องไปกู้นอกระบบก็เป็น informal loan นะครับ โดนดอกเบี้ยเดือนละ 20%นะครับ แปลว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาโดนดอกเบี้ย 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเป็นธุรกิจใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มีมูลค่าธุรกิจเป็นพันๆล้านเนี่ย ดอกเบี้ยคือมันเป็นอะไรที่ironic มาก ๆ คือยิ่งรวยดอกเบี้ยและต้นทุนการทำธุรกิจของเราจะยิ่งถูกนะครับ อย่างเช่นบริษัทใหญ่ ๆ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยดอกเบี้ยแค่ประมาณ 5-10%แต่เกษตรกรเนี่ยที่เป็นคนที่ยากจนเนี่ยเจอดอกเบี้ย 200%มากกว่า 20 เท่านะครับอันนี้คือความเหลื่อมล้ำและอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับแปลว่าเกษตรกรต้องกู้เงินที่ประมาณ 200%เพื่อมาทำเกษตรที่ผลผลิตก็น้อย รายได้ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าราคามันก็สวิงไปสวิงมานะครับ แล้วสุดท้ายเลยก็คือการทำเกษตรเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำฝนหรือน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราออกไปคุยกับเกษตรกรเนี่ยไปถามเขาว่าเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลสามารถมาช่วยอะไรคุณก็ได้เนี่ยคุณอยากได้อะไรมากที่สุด เกษตรกรสามารถจะบอกว่าอยากได้น้ำเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีน้ำไม่สามารถปลูกข้าวได้ ไม่สามารถปลูกอ้อยได้ ไม่สามารถปลูกมันสำปะหลังได้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยระบบชลประทานคือระบบน้ำในการเข้าถึงช่วยให้เกษตรกรไปทำการเพาะปลูกได้เนี่ย cover เกษตรกรแค่ 30%แปลว่ามีเกษตรกรอีก 70%ที่ต้องพึ่งพาน้ำฝนนะครับ ซึ่งอากาศเราก็ทราบกันดีว่ามันค่อนข้างแปรปรวนมากๆเลยทำให้เกษตรกรอยู่ในความเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วนี่อยากจะโชว์ให้ดูหน้านี้ก็คือว่า ปัญหาของเกษตรกรไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาของคนไทยอย่างเดียว แต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นใน developing countries ทั่วโลกนะครับ ถ้าเราดูในแผนที่อันเนี้ยประเทศที่เป็นสีเขียวๆ คือประเทศที่ majority of the workforce คืออยู่ในแวดวงการเกษตร คือประมาณ 40-50%ของ country population อยู่ในแวดวงการเกษตรเนี่ยจะเห็นเลยว่าประเทศที่อยู่ประเทศส่วนมากในโลกนี้อย่างเช่นที่แอฟริกาใน Southeast Asia ใน East Asia หรือว่าในอเมริกาใต้เนี่ยส่วนมาก ประชากรส่วนมากก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่นะครับ มีแค่ยุโรปบางประเทศ มีแค่อเมริกา มีแค่ออสเตรเลีย มีแค่ญี่ปุ่นเกาหลี ที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่ประชากรไปทำ industrial work แทนหรืองานที่มันมี higher value แต่ประชากรส่วนมากในโลกนี้ อยู่ใน agriculture workforce นะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราสามารถ solve ปัญหานี้ของเกษตรกรไทยได้เนี่ย เราก็สามารถขยายไปช่วย at the bottom of the pyramid หรือคนยากจนในประเทศอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนหนึ่งของบริษัท Ricult ที่พี่ก่อตั้งขึ้นมา คือเราอยากจะทำในประเทศไทยสำเร็จ แล้วก็จะขยายไปช่วยประเทศอื่น ๆ นะครับ ก็อยากจะ scale ของบริษัทเราเข้าไปสู่ทั่วโลกนะพูดถึงเรื่องโควิดนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเล่าให้ฟังแล้วว่าเกษตรกรไทยเนี่ย รายได้น้อยมากนะครับก็เรียกว่ายากจนเลยแหละ เจอความเสี่ยงสูงนะครับจากภัยพิบัติทั้งภัยแล้งน้ำท่วมนะครับ และอีกอย่างนึงที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยถึงแม้เขาจะได้เดือนละ 5,000 บาทเนี่ยเขาไม่ได้ได้เงินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเหมือนมนุษย์เงินเดือนนะครับเงินเขาเข้ามาเป็นก้อนปีละแค่ครั้งสองครั้งคือช่วงเก็บข้าวเก็บอ้อยนะครับถ้าเรากลับมาอยู่เมืองไทยจะได้ยินว่าอันนี้คือช่วงฤดูเก็บข้าวเนี่ยเขาจะได้เงินแค่ช่วงนั้นช่วงเดียวนะครับแปลว่าถ้าเกิดเขาเจอภัยแล้งเข้าไปเนี่ยรายได้เขาไม่ใช่แค่ศูนย์นะครับคือถ้าเราเจอภัยแล้งข้าวไม่โตเนี่ยแต่เขาติดลบเพราะเขาเป็นหนี้อยู่ประชากรไทยส่วนมากเกือบ 40% ของประเทศเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเปราะบางมากๆนะครับแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงโควิดนะครับปัญหาโควิดที่เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกเกษตรกรเจออะไร เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าเกษตรกรไทยไม่ค่อยโดนกระทบด้วยโควิดนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนี้อันนี้คือรูปนาข้าวที่สุพรรณเนี่ยที่พี่เพิ่งมาลงพื้นที่มาเนี่ย เขาอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดพื้นที่เขาก็จะใหญ่ใช่ไหมครับประมาณสัก10ไร่20ไร่30ไร่บ้านเขาก็กระจายอยู่แล้วพูดง่ายๆคือเขามี social distancing ใน nature ของเขาอยู่แล้วแปลว่า โควิดเนี่ยไม่ได้กระทบเขามากนะฮะแต่เขาบอกว่ามันกระทบในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวพันกับการทำเกษตรของเขาช่วงที่เกิดล็อกดาวน์ใหม่ๆเนี่ยเขาส่วนมากทุเรียนเนี่ยผู้บริโภคส่วนมากคืออยู่เมืองจีนเมืองไทยไม่สามารถส่งทุเรียนไปเมืองนอกได้เนี่ยเกษตรกรก็จะโดนกระทบแล้วเพราะตลาดโดนปิดลงไปนะครับก็เลยทำให้มันมี barrier in the market แต่การเดินทางการส่ง shipping ข้ามประเทศเนี่ยมันค่อนข้าง relax แล้วก็คือตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ละเกษตรกรไทยเนี่ยอายุเฉลี่ยคือประมาณ 50-60 คือเป็นรุ่นถ้าเกิดเทียบกับพวกเราก็คือเป็นรุ่นปู่ย่า รุ่นลูกเขาเนี่ยคืออายุประมาณสัก 25 ถึง 35 เนี่ยแทบไม่มีใครอยากทำเกษตรแล้วแต่ทุกคนอยากเข้ามาทำงานในเมืองคือเข้ามาในกรุงเทพก็เกิด migration จาก ชนบทเข้ามาสู่ในเมืองเพราะว่าเขารู้สึกว่าการทำเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ยั่งยืนรายได้ก็น้อยนะครับก็ทำให้ลูกหลานเขาเนี่ยมาหางานในเมืองกันเยอะ majority ก็ไปอยู่ตามโรงงานนะครับโรงงานผลิตมาเป็นโรงงานเป็นทำ service industry เป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นต้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนโควิดเนี่ยหลายๆบริษัทเจ๊งใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบกันดีก็เลยเกิดการ lay off ขึ้นมาทำให้ลูกหลานเกษตรกรเนี่ยตกงานนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ย structure ของ family ในต่างจังหวัดคือพ่อแม่ทำเกษตรเป็นรายได้ที่ทำโดยเป็นเกษตรกรรุ่นลูกมาทำงานโรงงานแล้วรุ่นหลานเนี่ยก็อยู่กับพ่อแม่ในต่างจังหวัดนะครับจะเห็นว่ามันมีอันนี้คือ nature ของคนต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ แปลว่ารุ่นตรงกลางเนี่ยก็คือ ลูกหลานเขาที่มาทำงานในเมืองโดน lay off แปลว่ารายได้ของ family ของ household เนี่ยหายไปเลยเกินครึ่งนะครับแปลว่าตอนนี้คนที่โดน lay off ต้องกลับไปพึ่งพาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดในการดำรงชีพหรือการที่มี access to income นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งก็คือว่าปกติมันจะมี income มาหลาย revenue source ทั้งจากคนที่ทำเกษตรจากและลูกหลานที่ทำโรงงานตอนนี้ทำโรงงานก็ยากหางานยากขึ้นแล้วสุดท้ายก็คือการที่มีหนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยมีหนี้เยอะนะครับพอยิ่งเจอปัญหาที่ลูกหลานโดน lay off ไม่มีตังค์เข้ามาต้องมาใช้เงินกับพ่อแม่ทำให้ก็เลยเป็นแปลว่า revenue ใน family น้อยลงแปลว่าการที่เขาจะใช้หนี้ได้เนี่ยก็น้อยลงนะครับแปลว่าหนี้ก็จะพอกพูนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่เป็น side effect จากโควิดอาจจะไม่ได้ directly impacted by COVID เหมือนกับ tourism industry หรือว่า Industry อื่นๆที่พึ่งพานักท่องเที่ยวนะครับแต่ก็เป็น side effect ที่ค่อนข้าง น่าสนใจและก็เอฟเฟกประชากรส่วนมากค่อนข้างเยอะ แล้วอย่างที่บอกไปว่าเกษตรกรส่วนมากเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่กลัวโควิด อย่างเดียวที่เขากลัวคือกลัวภัยแล้งและน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะเรื่อง climate change โดยเฉพาะตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยกำลังดังเลยเรื่อง climate change โลกร้อนเนี่ย climate change เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่หนักมากๆกับเมืองไทยในอนาคตต่อไปนะครับเพราะตอนนี้บางช่วงก็เจอแล้งบางช่วงก็เจอน้ำท่วมนะครับทำยังไงที่จะช่วยเกษตรกรในการ cope กับ risk ต่างๆ แต่มันมีโอกาสนะครับมันมี light at the end of the tunnel ก็คือว่าตอนนี้ มันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือ access to smartphone นะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน technology ที่น่าจะ transform rural economy ได้ค่อนข้างเยอะ คือการที่เกษตรกรที่รายได้ไม่เยอะเนี่ยสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้นะครับ ถ้าเราออกไปทำ survey เนี่ย มีเกษตรกรเกิน 50%แล้วตอนนี้ที่มีสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้นะครับอันนี้เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าตอนที่พี่ออกไปถามเกษตรกรว่าเนี่ยลุงลุงใช้ มีสมาร์ทโฟนเนี่ยลุงมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับลุงในโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้ไหมเกษตรกรส่วนมากบอกว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้คำตอบ แต่เขาเล่นไลน์เล่น Facebook ได้ในการคุยกับเพื่อนนะครับสามารถส่งสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์ได้ในการคุยกับเพื่อนบ้าน สามารถแทนที่จะ จับกลุ่มเมาส์กันในตามชุมชนนะครับตอนนี้ก็สามารถมาสร้างไลน์กลุ่มสามารถคุยกันได้จะเห็นว่าตอนนี้มันเกิดการ shift of behavior ใน คนต่างจังหวัดจาก traditional ที่ออฟไลน์มาสู่ออนไลน์นะครับแล้วอันนี้เป็น fact หนึ่งที่อยากจะให้เห็นก็คือว่าถ้าเกิดเรากลับไป ยุคนีลอาร์มสตรองคือยุคที่คนอเมริกันคนแรกที่ไปเหยียบ ดวงจันทร์เมื่อสักประมาณ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยครับ เรื่องที่น่าสนใจมากก็คือว่าโทรศัพท์มือถือหรือ computing power ในโทรศัพท์มือถือในสมาร์ทโฟนจากเมืองจีนราคา 2-3 พันบาทเนี่ย is even more powerful than the rocket ที่ส่งคนมนุษย์คนแรกขึ้นไปดวงจันทร์อีก แปลว่า the potential ที่ mobile app ที่ technology จะมา transform rural economy การที่จะลด inequality gap เนี่ยมันมาแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยจะ capitalize หรือสามารถ มองเห็น opportunity นี้ไหม แล้วเราจะมาช่วยกันยังไง อันนี้ก็เลยเข้าถึงบริษัท ricult และสิ่งที่พี่ทำนะครับ สิ่งที่ ricult ทำก็คือว่าเราได้สร้าง application ที่ให้ข้อมูลที่จำเป็นกับเกษตรกรนะครับเป็นระดับรายแปลงนะครับแบบที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือว่าเกษตรกรสามารถโหลด app ricult เนี่ยไปใช้ได้ฟรีนะครับแล้วเราก็จะช่วยเกษตรกร access information ต่างๆนานาอย่างเช่นการพยากรณ์อากาศนะครับเราสามารถพยากรณ์อากาศได้ 9 เดือนล่วงหน้าเลย สามารถช่วยเกษตรกรในการวางแผนในการเพาะปลูกได้ เราสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการที่ลงเมล็ดข้าวไปลงเมล็ดข้าวโพดไปแล้วฝนไม่ตกทำให้ต้นไม้มันตายนะครับเราก็ช่วยลด risk ตรงนี้ได้ เราสามารถเขาช่วยเขาในการเข้าถึงสินเชื่อราคาถูกได้ เพราะเรามี Data เยอะเนี่ยเราก็จะสามารถช่วยลด risk ตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถช่วยเขาสามารถซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์ออนไลน์เป็น e-commerce ได้นะครับ ก็คือสามารถกดซื้อทุกอย่างผ่านออนไลน์ได้หมดเลยเหมือนกับที่เราอยู่ในกรุงเทพซื้อ Shopee Lazada เนี่ยเกษตรกรก็สามารถกดซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อรถแทรกเตอร์ผ่าน app เราได้นะครับเป็นการลด cost of production ของเขานะครับ สิ่งที่ technology ของเราข้างหลังบ้านแล้วกันนะครับ อันนี้ก็อยากจะแชร์กับคนที่เรียนวิศวะหรือคนที่เรียนพวก AI Machine Learning ก็คือว่า at the core of our app เนี่ยข้างหลังเนี่ยเราใช้ technology ที่ advanced มากๆ ทีมงานเรา engineer เราครึ่งหนึ่งจบ PhD มานะฮะก็คือ step แรกคือเราใช้ภาพถ่ายดาวเทียมถ่ายภาพเมืองไทยทั้งประเทศทุกวัน เราก็สามารถมา analyze ได้ว่าณตรงนี้ปลูกข้าวผลผลิตดีไม่ดี แล้วก็มา give recommendation กับเกษตรกรว่าเออถ้าเกิดแดงจะเห็นในหน้าจอเนี้ยในขอบแปลงที่เกษตรกรวาดไปเนี่ยเราสามารถบอกได้เลยว่าตรงจุดแดงๆเนี่ยคือจุดที่ ผลผลิตไม่ค่อยดีนะ คุณควรจะเข้าไปแก้ปัญหาจุดเขียวๆคือจุดที่ดีแล้วก็ควรจะปล่อยไปนะครับเป็นการเหมือนกับเราเป็นเพื่อนคู่คิดกับเกษตรกรแล้วกัน ในการเข้าไปช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ คุณสามารถเรียกโดรนที่เป็น partner ของเรามาบินไปบนนาข้าวแล้วก็พ่นสเปรย์ในการลดจุดเสียหายและเพิ่ม productivity ได้ แค่ทำแค่นี้เราก็สามารถเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร 20-30%ละนะครับเป็นต้น แล้วเราก็มีการพยากรณ์อากาศแบบที่บอกไปนะครับ เรามีทีมงานทำ AI เนี่ยในการทำ weather prediction model สำหรับประเทศไทยนะครับ เพราะว่าแบบที่บอกไปว่าน้ำเนี่ยสำคัญที่สุด การที่เราจะรู้ล่วงหน้าว่าอาทิตย์หน้าฝนจะตกไหมอีก2อาทิตย์จะตกไหมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ สุดท้ายก็คือข้อมูลการเพาะปลูกแล้วข้อมูลที่ advanced สุดๆเนี่ยมายำรวมกันนะครับแล้วออกมาอยู่ในรูปแบบ app ที่อยากจะแชร์ก็คือตอนที่เราลงไปช่วยสังคมเนี่ยเราต้องเข้าใจ user ของเราด้วยว่าการ adopt technology เขาเป็นยังไง เกษตรกรเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกว่าข้างหลังเนี่ยใช้เด็ก PhD กี่คนใช้ scientist เก่งขนาดไหน ใช้ AI อะไรใช้ machine learning model อะไรนะเขาไม่สนใจเขาสนใจแค่ว่า application เนี่ยจะมาช่วยเขาเพิ่มรายได้และรวยขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือเลยอยากจะฝากไว้ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้อง tailor message เราให้ตอบโจทย์กับลูกค้าเรานะครับอย่างเช่นตอนนี้พี่ลงพื้นที่เนี่ยพี่ก็จะบอกอย่างเดียวเลยว่า app ของเรามาช่วยให้คุณรวยขึ้นนะลดความเสี่ยงจากการเพาะปลูกช่วยให้คุณมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับโดยที่เราจะไม่แตะเลยว่าข้างหลังเนี่ยใช้อัลกอริทึมอะไรบ้าง ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองไป search YouTube ดู search คำว่า recult นะครับเราจะมี introduction video อยู่นะครับเราปล่อยคลิปนี้ไปประมาณ 1 ปี มีเกษตรกรวิวไปประมาณสัก 11 ล้านคนนะครับจะเห็นว่าเราได้ interest จากเกษตรกรที่เขาอยากจะเอา technology มาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ app เรานะครับ ถ้าใครที่เล่นอยู่ Play Store นี่ก็ลองโหลดไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าอยู่อังกฤษอาจจะไม่ได้นิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ของเมืองไทยนะครับในการเข้าสู่ application เราก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งการพยากรณ์อากาศ การให้ข้อมูล การแนะนำการเพาะปลูกนะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆแบบ Facebook Group ผ่านใน app เราที่เกษตรกรสามารถมาเขียนถามคำถามได้ว่าช่วงนี้ควรปลูกข้าวดีไหมเจอหนอนทำยังไงดีนะครับ คือเราอยากจะ create experience หรือ ecosystem ที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสร้าง app เนี้ยมาเพื่อช่วยเขา สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า มันมี opportunity ถ้าเกิดใครที่ชอบเรื่องการพัฒนาประเทศช่วยเหลือสังคมเนี่ยอยากจะบอกว่ามันมีปัญหาเยอะมากๆในต่างจังหวัด หรือแค่ในกรุงเทพก็ตามเนี่ย ที่ค่อนข้างโดน overlook จากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะคนที่ตอนนี้เรารู้ว่า เรื่อง startup เนี่ยกำลังบูมเลย การที่ผลิต application ต่างๆ นานามาเป็น Facebook Google Instagram เนี่ยบูมมากๆนะฮะแต่อยากจะบอกว่าปัญหาส่วนมากเนี่ยโดยเฉพาะในเมืองไทย startup ในเมืองไทยเนี่ยจะเน้นในการแก้ปัญหาของคนเมือง อย่างเช่น app สั่งอาหาร app เรียกรถนะครับจะเห็นว่าแต่ละปัญหานี่เป็นปัญหาของคนในเมือง หรือคนใน คนมีสตังค์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาของคนระดับ middle class low income society ที่ถ้าเกิดเราช่วยได้เนี่ยเราสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศได้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งในบริษัทของพี่เนี่ยตอนนี้เรามีเกษตรกรใช้ app เราเกือบ 300,000รายนะครับ โดยที่เรามีทีมงานแค่ 10 คนนะครับ จะเห็นว่าเราเป็นแค่คนไม่กี่คนเนี่ยเราสามารถ drive ประเทศสามารถ change ประเทศได้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันได้หลังจากนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการที่เราสามารถ innovation เนี่ยมา close inequality gap ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น channel ในการเข้าถึงเกษตรกรนะครับ แล้วก็มี YouTube Channel ในการทำ online marketing ให้เกษตรกรได้รู้เกี่ยวกับ app เรานะครับ แล้วก็มีพวกแบบ offline workshop ที่เราก็จะมีทีมงานในการลงพื้นที่ไปไปเจอเกษตรกร ไปเจอ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ในการที่เราไปคลุกคลีกับวิถีชีวิตชุมชนนะครับ ผลตอบรับก็ดีมากนะครับ โอเค พูดถึงเรื่อง app ไปแล้ว ในช่วงสุดท้ายเนี่ยอยากจะเน้นหนักนิดนึงเรื่องของ Data นะ การที่มี IT เนี่ย มันจะมีquote หนึ่งที่น่าสนใจมากคือเขาบอกว่า "The world most valuable resources is no longer oil but data" นะครับ คือถ้าเกิดเราไปดูยุคพ่อแม่เราเนี่ย บริษัทใหญ่ๆในโลกเนี่ยจะเป็นบริษัทน้ำมันเชฟรอน เอสโซอะไรพวกนี้นะครับ Exxon Mobil อะไรพวกนี้นะครับในตลาดหลักทรัพย์top 5 จะเป็นบริษัทน้ำมันเยอะ แต่สมัยนี้ถ้าเกิดเราไปดูใน Stock Exchange โดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยบริษัท top เป็น Google Facebook Uber Amazon Microsoft นะครับที่เป็นบริษัท top top ของโลก ถ้าเกิดเราไปดู Forbes List of Billionaires ส่วนมากก็เป็น Tech entrepreneurs ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่าบริษัทพวกนี้เขาใหญ่และรวยเพราะอะไร เพราะเขามี access to data นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราช่วยสังคมเนี่ยเราไม่ต้องกินแกลบนะครับ คือการที่พี่ทำ application ไป ช่วยเกษตรกรช่วย lift their income ลด inequality gap เนี่ย แต่จริงแล้วสิ่งที่พี่ได้กลับมาคือได้ data ที่เข้ามามหาศาลนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการ business model ที่เราเป็นแบบ social enterprise คือช่วยสังคมแล้วก็ทำ business ด้วย ก็คืออย่างเช่นอันเนี้ยเราก็สามารถเอา Data ที่เกษตรกรใส่ให้เรามาทำพวก crop traceability ช่วยเกษตรกรในการขายเข้าร้านอาหาร แล้วก็มี traceability ได้ว่าปลูกมาจากที่ไหนเหมือนกับที่เราเห็นที่อังกฤษ พวก fair trade product เป็นต้นนะครับว่า organic จริงหรือไม่จริงอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันที่ต่อไปที่เรากำลังช่วยทำก็คือว่าพอเราได้ Data เยอะเนี่ยเราก็เลยเห็น business model ต่างๆ นานามากมายนะครับอย่างเช่นอันต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดใครกลับมาเมืองไทยจะเห็นว่าโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวจะเกิด PM 2.5 นะฮะ PM 2.5 เนี่ยเกิดจากการที่เกษตรกรปลูกข้าวเสร็จปลูกอ้อยเสร็จ แล้วเขาจะมีซาก เรียกว่า waste เหลือในแปลงนาข้าวในแปลงอ้อยของเขาเนี่ยเขาเผาทิ้งนะครับนั่นคือวิธีการที่จัดการ ซากเกษตรของเขาก็เลยเกิด PM 2.5 เกิดฝุ่นขึ้นมามากมายนะครับ สิ่งที่ Ricult เห็น as an opportunity คือ เราสร้างเป็น online marketplace เชื่อมเกษตรกรในการขายซากพวกนี้เข้าสู่โรงไฟฟ้า renewable energy เป็น biomass company แปลว่าเราได้ 2 ต่อเลย ข้อแรกคือเราช่วย 3 ต่อด้วยซ้ำข้อแรกก็คือเราลดการเผาของสินค้าเกษตรทำให้ลด PM 2.5 ข้อ 2 เพิ่ม income เพราะ farmer เนี่ยสามารถขายของที่ Have zero values into something valuable ได้ แล้วข้อ 3 คือเราช่วย support ในการเกิด renewable energy ในการลด fossil fuel นะครับในการทำ biomass energy จะเห็นว่าการที่เรามี access to data เนี่ยเราสามารถขยายธุรกิจมา cover หลาย ๆ sector ได้นะ ไม่ใช่แค่ agri-tech เดียว ตอนนี้เราทำ financing เราทำ energy ด้วยซ้ำนะครับ แล้วสุดท้ายเลยก็คือว่าตอนนี้ ricult ก็ได้การ support นะครับจากองค์กรนานาชาติมากมายทั้ง Bill Melinda Gates Foundation นะครับได้จาก UN ล่าสุดเนี่ยพี่เพิ่งได้ support จากบารักโอบามาเพิ่งไปเจอบารักโอบามามา แล้วก็ได้จากหลาย ๆ กระทรวงจากทางรัฐบาลภาครัฐนะครับก็เลยจะบอกว่าการที่เรามี innovation ดีๆ การที่เรามี business idea ดีๆเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีใคร support มีคนที่อยาก support เยอะ แต่ปัญหาในเมืองไทยคือไม่ค่อยมีคนทำนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีไฟอยากจะทำเนี่ยลองจับกลุ่มกับเพื่อนๆดู พยายามหาให้ครบเลย หาเพื่อนที่ทำ engineer เขียนโค้ดได้ หาเพื่อนที่รู้สายสังคมที่เข้าใจปัญหาสังคมนะครับ แล้วก็ฟอร์มทีมกัน แล้วหาดีไซเนอร์ด้วย เพราะ app เราต้องสวยใช้งานง่ายนะครับ พยายามจับกลุ่มกันแล้วก็เริ่มนะครับ อยากจะบอกว่าการเริ่มทำ startup ในมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ แต่พี่ก็เริ่ม ricult เนี่ยตอนที่พี่เรียนปริญญาโทอยู่ที่อเมริกานะครับเพราะเป็นช่วงที่เราลองผิดลองถูกได้ ถ้าเกิดไม่ work เราก็ยังกลับมาทำงานหางานประจำในเมืองไทยได้นะครับ แต่ถ้า work ก็เราก็สามารถมา spin off into an actual company เหมือนที่พี่ทำได้นะครับ สุดท้ายเลยก็อยากจะฝากว่าเนี่ย ricult ก็ ใครที่ชอบเรื่องสังคมเนี่ยมันจะมี framework หนึ่งในการดูว่าเราช่วยสังคมยังไงบ้างนะครับ เรียกว่า UN Sustainable Development Goals นะครับมีประมาณสัก 16-17 ข้อนะครับ ricult เนี่ยก็จะเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยไป เสียบกับข้อต่างๆของ UN Sustainable Development Goals เพื่อ measure ว่า impact ที่เรา create to society มีอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็ตอบโจทย์หลายๆข้อเลย ว่าจริงๆแล้ว ricult เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ทำ innovation ดีๆ ในการตอบโจทย์สังคม บริษัทแรกชื่ออูก้านะครับ เป็นบริษัทที่ช่วยคนที่มีปัญหาเรื่อง depression ที่ไม่รู้จะไม่กล้าไปหาหมอ ก็สามารถมาปรึกษา teledoctor ครับที่คนที่เจอ depression เนี่ยสามารถโหลด app นี้ไปใช้แล้วก็ปรึกษาจิตแพทย์ได้นะครับในการช่วยบำบัดเรื่องนี้นะครับทำให้ไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลหรือบางคนไม่กล้าไปนะครับก็เป็น social enterprise หนึ่งที่เป็นเพื่อนพี่เองที่น่าสนใจมากๆ แล้วอีกเจ้าหนึ่งเรียกว่า StartD นะครับก็เป็นของคนนี้ก็ founder ก็จบที่อังกฤษมานะครับก็คือเขาจะช่วยลดการความเหลื่อมล้ำในแง่ของการศึกษานะครับก็สามารถช่วยให้ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถเข้าถึง quality education ได้อันนี้เราก็มี partner กับเขาคือเกษตรกรจะอายุเยอะใช่ไหมครับเราก็ใช้ app ricult ไปช่วยพ่อแม่ รุ่นลูกเนี่ยก็จะใช้ StartD นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ technology เนี่ย transform ทั้งชุมชนได้เลยนี่ขอฝากอีเมลไว้นะครับ ukrit@recult.com นะใครสนใจก็เขียนมาคุยกันได้ครับ ขอบคุณมากครับ